คุณบริการโอเคหนึ่งสองสามโอเคได้เลยครับเรียบร้อยครับ
Maya TV Awards 2025 ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568
บริการของเราครับมาครึ่งปีหลังของเรา
ครับ
ครับ
ผิดคาดเหมือนกันนะ จาก teaser เมื่อกี้ผิดคาดเหมือนกันนะที่เดาไว้อะ
ผิดคาด
จริงเหรอครับ
คือเดายังไงครับพี่เดา
ที่นึกว่าเราจะมารักกันอีกใสๆเป็นแบบปกป้องคุณหนูอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ถ้าจะบอกว่าในเรื่องของความรักเนี่ย ใน3เรื่องที่ผ่านมาเรื่องนี้เรารักกันน้อยที่สุด แต่ว่าต้องรอดูว่าเป็นแบบไหน
จริงๆจริงๆในมันก็เป็นอีกหนึ่ง character นะครับ ก็ขอทุกคนนำพาสู่ความรักของพีมกับทันนะครับ ก็เป็น character เนาะ character
ชอบขอทุกคนนำพาสู่ความรัก
นำพาสู่ความรัก ความรักของตัวละครไม่เรากำลังพูดถึงแบบว่าเวลาเราแบบ นำเกริ่นทุกคนแบบนำขออนุญาตนำพาทุกคนเข้าสู่
เออ
มันเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งครับ ก็เป็น character ของพีมกับทัน ก็จะเห็นได้แล้วว่า มันมีปมบางอย่างที่เกิดขึ้น มี conflict บางอย่างที่เกิดขึ้น มีครอบครัว มีเรื่องของความแบบชิงดีชิงเด่นกัน แล้วก็มีผมก็เลยต้องการใครสักคนหนึ่งมาปกป้องผม
ซึ่งก็คือ
ซึ่งก็คือบริการของผม บริการของผม เพราะว่าโอ้โห การกลับมาเนี่ย แต่ละคนเนี่ยคือไว้ใจกันไม่ได้ แม้กระทั่งพี่ป๋อเองที่เขาเคลมว่าแบบเขาเป็นคนดีคนดีนักคนดีหนาก็แต่ว่าตบลูกเนี่ยคือไม่พัก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็กลัวผมโดนตบด้วย ผมก็เลยต้องมีบริการมาอารักขาผมสักหน่อย
แต่บริการตบอ๋อไม่
ไม่มีผมโดนตบครับ
เฮ้ย
ใช่ ก็ต้องรอดูต้องรอดูกันมันก็ดูเดือดครับ
ดูเดือด
ก็มันยังมีไม่มีอะไรให้ค้นหาเยอะอันนี้ก็ออกมาเป็นส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็ได้เห็นเนื้อเรื่องคร่าวๆว่ามันจะมีคอนฟ lict ของโรงพยาบาลธนเวชของเขาแล้วก็มีเราที่เข้ามาแล้วมันจะเป็นเข้ามารูปแบบไหนเข้ามาได้ยังไงอะไรเงี้ยต้องไปดูกันใน The Wicked Game
เขาว่ากันว่าใน trailer คือแค่น้ำจิ้ม คนนี้ว่า
คนนี้อะไรเป็นคนว่า
ใช่เขาอะ
ครับส่วนที่เหลือเป็นกระเทียมกับพริกแล้วฮะ
คือ ใช่ครับ
เป็นส่วนประกอบของน้ำจิ้มอีกทีหนึ่งข้างนอก
ใช่รอตามให้มันกลมกล่อม
ใช่
ใช่มันก็จริงๆมันมีอีกหลายหลายๆอย่างที่อยากจะพูดมากเลย เพราะว่ามันมีความแบบ ขัดแย้ง ข้างในเยอะ ตัวผมเองก็แต่ละคนเนี่ยกล้าพูดเลยว่าเข้ากับแต่ละตัวละครก็ไม่เหมือนเดิม อยู่กับทันก็อีกแบบ อยู่กับพ่อก็อีกแบบ พี่สาวพี่ชายก็อีกแบบหนึ่งใช่ครับ แต่ว่าจะได้เห็นความเข้มข้นของเนื้อเรื่องได้เห็น conflict หัวใจหลักของเรื่องแต่จริงๆมันยังไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวพูดแล้วมัน spoil มันคันไม้แบบมันคันปากมากตอนเนี้ย
ผมภูมิใจนะ เราเป็นในฐานะที่แบบว่าเป็นการ์ดอะเป็นแบบ back support ในเรื่องเนี้ยเราได้เห็นแบบว่าออฟโรดที่เขาฟาดฟันกับดาราเบอร์ใหญ่
โอ้
เขาได้แบบว่าฟาดฟันกับนักแสดงในตำนานอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าโหยเอาเรื่องนะ
ย
ก็ต้องรอดูครับบอกได้เลยว่ามันแน่นอนเข้มข้นมาก
ตอนที่รู้ว่าจะมีทั้งพี่ป๋ออย่างเงี้ยมีทั้งพี่โมมันชนกมีทั้งแบบหลายๆ มาอยู่ในโปรเจกต์นี้กับเราอะตอนนั้นน่ะเป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกเลยครับผมรู้สึกประหม่านิดนึงเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยที่เราจะได้ร่วมงานด้วยเนี่ยคือแบบเป็นคนที่แบบผ่านการแสดงมาเยอะมากๆแล้วก็เป็นคนที่เราก็ดูมันตั้งแต่เด็กๆอ่ะแต่วันนี้เราได้มีโอกาสได้มาเล่นร่วมกับเขาซึ่งตอนแรกเราโอ้โหทำไงดีวะมันจะเก่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราได้อยู่กับเขาไปเรื่อยๆเนาะคือเขาแบบ friendly มากสนุกมากบรรยากาศกองคือแบบ happy แบบสุดๆยิ่งมีป๋อนี่คือ
เออ
เขาเป็นคนที่ฮาปาร์ตี้มากแล้วเขาเป็นคนแบบ เป็นผู้ให้ที่ดีครับได้อะไรจากพี่ป๋อมาเยอะเลยครับ
ของผมก็ในเรื่องไม่ค่อยปะกับบ้านนี้เท่าไหร่จะเป็นแบบว่าอยู่แบบระวังอยู่ไกลๆแต่ว่าในบรรยากาศในกองคือพี่ๆเขาดีมาก
อืม
เราได้เห็นข้อดีคือเราได้เห็นเขาในมุมที่เขาทำงานอะไรอย่างเงี้ยได้แบบ มันไม่มีซีนเราก็แอบไปดูบ้างว่าเขาแบบเป็นยังไงกันซึ่งมันก็เป็นคนที่แสดงออกมาได้เข้มข้นกันจริงๆแบบโอ้โหแบบเนี้ยนักแสดง
อย่างอูในเรื่องเขาบอกว่าเขาแบบเหมือนต้องเจอหลากหลายอารมณ์อย่างเองอะในเรื่องอะต้องเจออะไรบ้าง
อ่าสิ่งที่ต้องเจอเหรอครับ ก็เจอเขาเนี่ยแหละฮะ
เขาคือเยอะสุดเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็ต้องมาดูว่าเรา
แค่รับมือคนเดียวก็
ก็ไม่ไหวแล้วใช่
มันก็ชื่อบอกว่าเกมรักลวงมันจะมีความเล่นเกมกันอยู่แล้วแล้วอยาก
ผมไม่ได้เล่นเกมเลยในเกม
คนอื่นเป็นเกมเราเป็น
เขามองเราเป็นเกม
เอา
เอ้ย
เขาอาจจะมองเราเป็นเกมในเรื่อง
เออ
ต้องพูดกันตัวเองไว้ก่อนเลยว่าอย่าเพิ่งว่าคุณพีมอย่าเพิ่งกล่าวว่าคุณพีมนะครับทุกอย่างล้วนมีเหตุผลเสมอ
อ๋อใช่ไหมคะ
ต้องรอดูครับทุกคนมีเหตุผลเป็นของตัวเองแต่ว่าเหตุผลนั้นมันจะได้หรือไม่ได้มันอีกเรื่องหนึ่ง
ต้องรอดูว่าจะใจร้ายหรือเปล่า
เอ
อ่า
อ
เออ
ใครเข้าใจก็คงเข้าใจครับ
แล้วเราล่ะ
ต้องบอกฝากแฟนๆฝากน้องลูกทันด้วยครับ
โอ้
เออฝากน้องรู้ทัน
ฝากน้องลูกทันด้วย
น้องลูกทาน
ครับ
แต่
ยังไงเขามีอะไรให้เรารู้สึกว่าแบบต้องเห็นอกเห็นใจต้องรักตัวละครน้อง
คุณดูไปเรื่อยๆเถอะครับเหมือนหมาตัวหนึ่งแหละฮะ
โอ้ย
อุ้ยน่าสงสารเริ่มน่าสงสารยัง
เกินไป
ต้อง
ไม่หมามีหลายความหมายใช่ไหม
เอา เอาจริงๆ จริงๆมันมีปมทั้งคู่
อันนี้พูดไว้กว้างๆพูดไว้กว้างๆพูดไว้กว้างๆใช
เป็นกว้างๆใช่ครับเพราะว่าแต่ละตัวละครนะที่เห็นแบบนั้นต่อให้มันจะดูร้ายดูรุนแรงหรืออะไรแต่ว่าทุกคนมีปมของตัวละครหมดซึ่งจะต้องรอดูอีกทีนึงว่าจะเป็นแบบยังไงแต่เข้มข้นแน่นอนก็อย่างที่พี่ตรงอะฮะในเรื่องเขาเล่นเขาเป็นพี่ชายผมเขาก็เรียกผมบอกว่าไอ้ลูกเมียน้อย
่
ต้องมาดูกันว่า ตัวผมเองโดนกระทำอะไรมาบ้างและ
ส่วนผมก็มีปมเพราะว่าหัวโขก
เออ
จริงๆผมอาจจะเป็นลูกของธนเวศก็ได้เพราะผมควงกระบองขนาดนั้น
เออแต่ action เขาเนี่ยคือ
ผมอาจจะได้มาจากคมแฝก
สุดๆนะ
ตรงนี้พี่เชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ได้ ไปหาดูเอาละครับใน The Wicked Game ครับฝากด้วยนะครับ The Wicked Game ทางช่องวัน31 ครับ
ใช่ครับ
โอ้ก็แต่จะถามถึง